สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเลียงหัวปลีใส่ปลาแห้งนะคะ วัตถุดิบหลักก็หัวปลี ปลาแห้ง แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ มีตะไคร้ มีหอม มีพริก พริกไทย แล้วก็กะปิเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันทำง่ายๆ แต่อร่อยนะเพื่อน ทานแทนข้าวเย็นได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะ เราได้นำเอาปลาแห้งเนี่ยนะคะ มาต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะมันต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการต้มปลาแห้งนะคะ มันไม่ใช่ปลาสด เพราะหลังจากที่เราต้มแล้วเปื่อยแล้วเนี่ยนะคะ ตำน้ำพริกนะคะ เราก็จะน้ำพริกมาปรุงเลยค่ะนะคะ เอาน้ำพริกมาปรุง สูตรเด็ดต้องน้ำล้างครกใช่ไหมเพื่อน ต้องไม่ทิ้งน้ำเครื่องปรุงนะคะ พอน้ำแกงเดือดนะคะเพื่อน เราจะหั่นหัวปลีแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่หั่นใส่น้ำแช่น้ำมานะคะ เราจะหั่นลงหม้อแกงเลยนะคะ สาเหตุที่เราหั่นลงหม้อแกงเนี่ย เราต้องการได้ยางนะคะ ของหัวปลีนะคะ เดี๋ยวเวลาเราแกงออกมาแล้วเนี่ย แกงเลียงของเราน้ำจะขาวมากเลยค่ะเพื่อน เพราะแกงเลียงหัวปลีเนี่ย เขาจะให้กับแม่ลูกอ่อนที่ให้น้ำนมลูกทาน ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ประโยชน์ของเขาก็อยู่ตรงที่ยางนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะ จะเห็นว่าน้ำแกงของเรานะคะ ไม่ดำนะคะ จะขาวนะคะ จะขาวมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทานได้แล้วนะคะ เพื่อนคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเลียงใส่ปลาแห้งของเราง่ายๆนะคะ เคล็ดลับง่ายๆของหัวปลี สีขาวสวย น้ำขาว อร่อย เพียงแต่เราใส่หัวปลีตอนน้ำเดือดๆ โดยการหั่นใส่หม้อเลยนะคะเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในเมนูใหม่อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ